ตีข่าวเล่าความสัปดาห์นี้คุยกันกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทนายประชาชนนะคะหลังเจ้าตัวออกมาเปิดหน้าท้าชนสาวไส้องค์กรตำรวจกับการแฉ สิบแปด ธุรกิจสีเทาที่โยงใยไปถึงบิ๊กตำรวจระดับผบตรงานนี้แน่นอนเกิดคำถามว่าเป็นการแฉเพื่อชาติหรือแฉเพื่อใครทนายตั้มออกมาพูดโดยที่ไม่มีใบสั่งจริงหรือไม่หรืองานนี้มีเบี้ยเสี่ยงภัยรออยู่ไปคุยกันเลยค่ะ
พอดีผมมีข้อมูลนะครับเรื่องเส้นเงินของผบตร ตรวจสอบพบว่าผบตรมีความผิดท่านพร้อมที่จะดำเนินคดีไหมครับ ไม่มีครับไม่มีใครว่าจ้างผมหรอกครับใครว่าจ้างผมให้ทำงานเสี่ยงขนาดนี้อันนี้มันต้องใจรัก
กลับมาแฉครั้งนี้ที่บอกว่าแฉเพื่อประชาชนเนี่ยมันมีคนตั้งคำถามอยู่แล้ว ว่าจริงๆคุณแฉเพื่อใคร
บางคนเขาสงสัยนะครับว่าผมเนี่ย รับงานของพี่โจ๊กมาหรือเปล่า
อ่ะเอาตรงๆเลย
นะครับก็จริงๆแล้วมันเขาอะเป็นคนขอให้ไม่แฉด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าเขาอยากจะให้เรื่องนี้เงียบและเราก็ไม่ได้มีหนี้บุญคุณอะไรกับเขาถึงขนาดที่เราจะต้องมาทำให้เขาขนาดนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ที่เราออกมาเนี่ยก็คือเราออกมาทำเพื่อที่จะ ให้สังคมเนี่ยตาสว่างนะครับได้รู้ว่าตอนนี้ส่วยเนี่ยมันมีจริง
ไม่มีค่าเสี่ยงภัยเลยเหรอออกมาพูดขนาดนี้
ค่าเสี่ยงภัยเท่าไหร่ถึงจะคุ้มอ่ะ
อ่ะ
นี่เรา เล่นกับผบตรซึ่งน่าจะใหญ่กว่าผบตรทั่วไปอีกนะถ้าเกิดเราออกมาอย่างเงี้ยมันเสี่ยงกับชีวิตเราอยู่แล้วแหละนะครับพูดจริงๆก็คือตอนนี้ครอบครัวผมอะมันก็มีธุรกิจมีอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาหาเรื่องใส่ตัวนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคม
หลักฐานที่เปิดออกมาเนี่ยเอาเอาณตอนนี้เนี่ยทนายตั้มสรุปคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะว่าตกลงเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยมันโยงไปสุดณตอนนี้ก่อนเนี่ยถึงไหนมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิดเรานับย้อนไป สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเงินเข้าออกหลายร้อยล้านครับ
ค่ะ
แล้วมันก็กระจายไปตามตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับระดับพันตำรวจเอกพันตำรวจโทนะครับเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็คนรอบตัวของผบตร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วยังมีไปทำบุญอีก
แต่นั่นหมายความว่า มันจะไปไม่ถึงบิ๊กตำรวจหรือเปล่า
ของบิ๊กโจ๊กคดีเอ่อเส้นเงินก็ไม่ถึงเขาโดยตรงครับถึงคนรอบตัวเหมือนกันแล้วก็มีการไปทำบุญเหมือนกันก็ถูกแจ้งข้อหาได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะถือว่าเป็นเป็นคนที่สามารถควบคุมสั่งการในการใช้บัญชีนี้ได้
มันจำเป็นไหมว่ามันต้องเห็นเส้นเงินเนี่ยเข้าบัญชีของบุคคลนี้เลยเท่านั้นหรือ
อ๋อไม่จำเป็นครับเพราะว่าผู้มีอำนาจจริงครับเขารู้วิธีหลบอยู่แล้วแหละเขาไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองโดยวิธีโอนแน่นอนเขาก็ต้องใช้เงินสดพฤติการน่ะถ้ามันดูออกว่ามีอำนาจควบคุมสั่งการบัญชีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมกันฟอกเงินได้
ค่ะแต่นั้นณตอนนี้ของทนายตั้มแปลว่ามันก็ยังไปไม่ถึงตัวจริงๆเส้นตรง
ผมให้สัมภาษณ์แต่วันแรกเลยครับว่าไม่มีเงินเส้นตรงไปถึงผบตร
แต่เชื่อว่าสามารถพิสูจน์ให้ได้ว่ามีการสั่งการ
สมมุติว่าเราอยากไปทำบุญที่วัดหนึ่ง
อืม
นะครับเราเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ปกติเราก็ต้องเป็นคนเอาเงินไปให้วัดถูกไหมครับเราก็ต้องโอนจากบัญชีเราไปทำบุญถูกไหม
ค่ะเป็นเงินเรา
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสั่ง ลูกน้องเพราะเรามีบริวารว่าเอ้ยโอนเงินไปทีมันก็ต้องเป็นบัญชีที่เราควบคุมได้
ค่ะ
นะครับเขาก็เอาบัญชีนั้นน่ะนะครับไปทำบุญนะแล้วถามอย่างนี้จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอ่ะ
ค่ะ อืม
นะอันนี้ผมว่าศาลต้องตัดสินแล้วแหละ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทนายตั้มบอกว่าให้รออาทิตย์หน้าจะมีเพิ่มบอกใบ้หน่อยได้ไหมว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกแล้วมันจะหนักแน่นแค่ไหนกับหลักฐานชิ้นใหม่
เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรที่ชัดกว่าเดิมแล้วกัน
ไอ้หลักฐานทั้งหมดเนี่ยเอาเท่าที่ทนายตั้มจะบอกได้นะคะ ได้มายังไงแหล่งข่าวหรือสายลับอะไรที่มาให้เนี่ยมันเชื่อถือได้แค่ไหนยังไงเพราะว่าเอาจริงมันเดี๋ยวจะกลายเป็นผลไม้พิษไหมในทางกฎหมายที่แบบ
ก็
ที่มามันชอบไหม
ก็คนที่เขาให้มาครับเดี๋ยวเขาก็จะมาให้การเป็นพยานด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องจับตาแล้วล่ะค่ะที่สัปดาห์หน้าทนายตั้มจะเปิดหลักฐานใหม่ที่ยืนยันเลยนะคะว่างานนี้หนักแน่นชัดเจนมากกว่าที่แฉมาแล้วซะอีกแต่ที่แน่ๆก็คือวันพรุ่งนี้เจ้าตัวจะมีการเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมและเตรียมเปิดตัวพยานบุคคลที่พร้อมจะออกมาให้ข้อมูลสำคัญโยงใยเม็ดเงินในวงจรทั้งหมดนี้สูงถึงหลักพันล้านบาทค่ะ
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่มีว่าจะยศใหญ่ยศเล็กไม่มีใครใหญ่กว่าประตูห้องขัง
ไอ้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นเส้นเงินใหม่ไหมคะ
ใหม่ครับ
ไปที่คนเดิมอีกหรือเปล่าคะ
ก็ คล้ายๆเดิม แต่ว่าชัดกว่า
ชัดกว่าที่เราเห็นในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
รวมรวมมูลค่าตอนนี้ตัวเลขมันตีกลมๆเนี่ยสักเท่าไหร่ได้ค่ะ
ในวงจรเนี่ยเหรอถ้าในวงจรในระดับพันล้านครับถ้าหลายปีที่ผ่านมาแต่ผมก็จะมีพยานบุคคลด้วยอยู่แล้วนะครับอาทิตย์เอ่อวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะต้องไปให้การกับทางเอ่อท่านรองรองเต่านะครับแล้วก็จะมีพยานเข้าไปด้วย
ในวงจรนี้เลย ค่ะ ประมาณสักกี่คนคะ
ขั้นต่ำสองคน
ยอมกล้าที่จะออกมาพูดแล้วเขาไม่กลัวเหรอคะ
กลัวครับ แต่ว่าเขาอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเขาเลยต้องวันนี้เขาถึงจะต้องออกมาถึงแม้ว่าจะ อาจจะมีผลกระทบกับหน้าที่การงานเขาก็ตาม
แปลว่าเป็นข้าราชการด้วยไหมคะ
ยังไม่ขอตอบแล้วกัน
คุณมีความขัดแย้งอะไรกันมาก่อนด้วยไหมหรือทนายตั้มเองเคยมีเรื่องผิดใจหรือมีอะไรกับบิ๊กต่อไหมเอาจริงๆอืม
ผมไม่ไม่เคยรู้จักท่านเลยนะครับไม่เคยเจอไม่เคยคุยไม่เคยอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับก็ มีข้อมูลนะครับแล้วก็ถึงออกมาแล้วก็มีเรื่องกันเลยก็ได้ข่าวมาตลอดนะครับว่าท่านชอบไปทำบุญ
ค่ะ
นะครับไปทำบุญตามวัดต่างๆแต่ว่าไอ้เรามารู้ทีหลังนี่สิว่าไอ้เงินที่ไปทำบุญน่ะ
อืม
มันเป็นเงินมาจากบัญชีม้า
อืม
นะถ้าอย่างนี้เราก็สงสัยว่าอย่างนี้จะได้บุญหรือเปล่าคือเราเชื่อในข้อเท็จจริงครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
เราทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะนะครับเราวิจารณ์โดยสุจริต
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่ากลั่นแกล้งโดย เอาเส้นเงินปลอมมาแล้วมากล่าวหาเขาให้เขาเสียหายไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้มันมีมูลความจริงเราถึงออกมาพูดไม่ใช่ไม่มีมูล
ค่ะอีกด้านหนึ่งไปยื่นทางฝั่งของบิ๊กเต่าละกังวลไหมเขาอยู่ฝั่งเดียวกันไหมให้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่เจอ
ตอนแรกให้สามสิบครับ
ให้สามสิบเจอบิ๊กเต่าบอกแบบนี้
แถลงเสร็จให้สี่สิบ
เออสี่สิบจนถึงวันนี้อ่ะไม่เพิ่มเลยเหรอคะ
นะครับ ก็เพิ่มขึ้นแล้วก็เดี๋ยวแต่ว่ายังไม่อยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรให้มากนะครับเดี๋ยวรอแกทำงานก่อนดีกว่าเอาตำรวจออกนะตำรวจเร็วๆออกได้จริงอย่างที่ผมแฉไปนะครับ
อืม อ่า
อย่างนี้จะเรียกลูกพี่เต่าให้เลย
หลังจากยื่นเอกสารหลักฐานที่มีให้บิ๊กเต่าไปแล้วเนี่ยขั้นตอนทางคดีอะค่ะตำรวจเขาจะต้องทำยังไงต่อบ้าง
อืม ก็เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะไปให้การเราก็จะให้การบอกเลยว่าให้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ขอเส้นเงินใครบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวทางบิ๊กเต่าเนี่ยก็ดูเส้นโยงใยว่ามันตรงกับที่ผมแฉไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดตรงเสร็จนะครับเราก็จะมีพยานบุคคลเข้าไป
ค่ะ
นะครับว่าจ่ายให้ใครยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วบิ๊กเต่าหน้าที่ของเขาก็คือต้องหาพยานที่เกี่ยวข้อง นะครับที่ ได้รับเงินน่ะต้องมาชี้แจงมาตอบให้ได้
ค่ะ
ว่าได้รับเงิน อะไรทุกเดือน
อืมถ้าเขามีหลักฐานชัดเจนก็จบ
อืมก็จบ
อย่างเร็วที่สุดถ้าตำรวจเขารีบทำเรื่องนี้จริงเนี่ยคาดว่าน่าจะสรุปเรื่องได้ในนานไหมคะ
ผมว่าสักเวลาเดือนหนึ่งอ่ะเป็นเวลาที่เหมาะขอหลักฐานเส้นเงินทั้งหมดภายในหนึ่งเดือน
ขอเดือน ภายในหนึ่งเดือนถ้าไม่ได้ภายในหนึ่งเดือนเราจะเอาไงต่อคะ
ใช่ ก็เราก็ต้องถามความชัดเจนเขาแหละว่าเขาได้ทำมั้งหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับหรือว่าเอาสำนวนไปแล้วก็เอาไปดองถ้าอย่างนั้นประชาชนก็จะรู้แล้วแหละว่าตัวบิ๊กเต่าเนี่ยทำจริงหรือติงนัง
แต่ไปต่อแน่เราไม่หยุดอยู่แค่นี้ถูกไหมคะถ้าทนายตั้มจะเดินหน้ายังไงต่อคะ
ไปต่อครับ เราก็ต้องไปหา ที่อื่นนะครับในการที่จะให้ความเป็นธรรมแล้วก็ดำเนินการได้
อ่ะนายกไปไหมคะเพราะเขากำกับสตช
นายกเขาจะ move on อย่างเดียวเลยครับผมก็เลยไม่มีความมั่นใจว่าเราจะไปทำไมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ไปต่อเนี่ยคนก็ต้องคิดว่าผมมาทำเพื่อใคร
อ่ะอ่ะรับงานอีกแล้วเสร็จแล้วจบแล้ว
เรื่อง ใช่เรื่องนี้ผมถึงบอกนะครับผมต้องทำให้เห็นผลแล้วผมก็จะตามตลอด
ค่ะ
นะครับเพื่อพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าวันนี้ผมมาในนามของทนายประชาชนเนี่ยไม่ได้มาทำเพื่อใคร แต่ว่ามาทำเพื่อประชาชนเพื่อสังคมจริงๆ
การกลับมาสวมเสื้อทนายประชาชนอีกครั้งหนึ่งของทนายตั้มครั้งนี้ยืนยันนะคะว่าก็จะทำเพื่อประชาชนและจะแฉเพื่อประชาชนไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังว่าจะแฉแต่ฝั่งของผบตรอย่างเดียวต่อให้มีของบิ๊กโจ๊กก็แฉโดยไม่ละเว้นเช่นกันค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ บิ๊กต่อเต่าละ เกิดมีบิ๊กจอจานมีบิ๊กอื่นมามีคนเอาเส้นเงินมาให้พร้อมแฉหมดไหมคะ
ที่คุณแจ็คถามเนี่ยน่าจะหมายถึงบิ๊กโจ๊ก
อ่ะชัดๆเลยก็ได้บิ๊กโจ๊ก
ที่เรื่องนี้ที่ผมไม่ต้องไปแฉบิ๊กโจ๊กอะเพราะว่าไม่รู้จะไปแฉเพื่ออะไรเพราะเขาถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่ถ้าอนาคตมันมีเรื่องอื่นขึ้นมาที่วันหนึ่งพี่โจ๊กอาจจะเป็นผบตร
อืม
นะครับแล้วเขาเกิดไปทำผิดอะไรมาไม่มีคนกล้าดำเนินคดีผมก็จำเป็นที่จะต้องทำแต่ว่าผมอยากให้รู้เลยท่านผู้ชมและคุณแจ็ค เป็นวันที่ผมจะต้องเสียใจที่สุดแต่มันจำเป็นที่ต้องทำ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กเขาก็รู้
เขาก็รู้ครับ
หลังจากเราออกมาแฉสารพัดรอบนี้นะคะเป็นเรื่องเป็นราวมาแล้วได้คุยกันอีกบ้างไหมคะ
ไม่คุยเลยไม่กล้าคุยด้วย
ถามในมุมประชาชนถามทนายประชาชน ว่าบิ๊กโจ๊ก มีโอกาสจะกลับมาไหมแมวเก้าชีวิต
พี่โจ๊กเหนื่อย ตามความเห็นของผมเหนื่อยครับ
เหนื่อยแน่ อืม อืม
แต่ถามว่า ในความที่เรารู้จักกับพี่โจ๊ก นะครับคนคนนี้เราประมาทไม่ได้ นะเขามักจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ แล้วอย่างที่พี่เต๋าเคยพูดเนี่ยว่าพี่โจ๊กอ่ะ ไม่มีชีวิตที่สิบ แต่จริงๆแล้วพี่โจ๊กเขาเพิ่งจะใช้ชีวิตไปแค่สามครั้งเอง เขานับผิดแล้ว
เลยหกชีวิต
ใช่ครับ
ค่ะทำไมที่ผ่านมาเนี่ยมันถึงปฏิรูปองค์กรตำรวจในบ้านเราไม่ได้สักทีในมุมที่เราทำงานช่วยประชาชนมาเยอะ
ส่วยมันมีมานานแล้วครับมันกำจัดไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือสังคมไม่ตื่นตัวแล้วก็ทุกคนพูดกันหมดว่ามีส่วย แต่ไม่เคยเห็นหลักฐานจะๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยทุกคนเห็นหลักฐานแล้วข่าวใหญ่ประชาชนให้ความสนใจแต่ผู้นำรัฐบาลเนี่ยยังไม่ให้ความสนใจอีกนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านนายกนะถือจังหวะนี้นะครับผ่าตัดสำนักงานแห่งชาติได้นะแล้วก็
ค่ะ
กำจัดส่วยให้หมดไปรัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลแรกที่ทำได้เลย นะแต่แต่ไม่ให้ความสำคัญก็จบกัน
แล้วถ้าฝ่ายค้านเขาให้ความสำคัญขึ้นมาล่ะ
ยินดีเลยครับผมเชื่อว่าความใส่ใจของประชาชนกับทางฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะมีมากกว่านายกอีกนะ
เหลือใครที่คิดว่ายังอยากจะชวนมาร่วมกัน เราใช้คำว่าแฉเหรอมันร่วมกับปฏิรูป
ถ้าเป็นไปได้นะผมว่าคนที่มันที่สุดตอนนี้นะน่าจะเป็นอาจารย์เดชา
ค่ะ
แต่ผมเคยชวนเขาแล้วเขาบอกว่าเขาเขาไม่เอาเขาเขาไม่เขาไม่ถนัดทางนี้
พี่เดชาว่าไง สุดท้ายฝากถึงประชาชนบ้างนะคะ ในการจับตามอง
อืม
เส้นทางจากวันนี้ไปจะช่วยกันแก้ปัญหาส่วยตำรวจผิดกฎหมายเหล่านี้ได้
ถ้าเกิดเห็นส่วยนะครับเก็บหลักฐานไว้เลยถ่ายรูปเก็บหลักฐานแล้วมาให้ทนายตั้มแฉถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าตำรวจก็จะต้องไม่กล้าแล้วก็จะเริ่มกลัว
เบอร์ออฟฟิศเปิดเลยนะตอนนี้สายไหมนะโทรมาเลยถูกไหมเอาหลักฐานมาเลยถูกไหม
ไลน์แอดผมนะแอดแล้วก็ เอส ไอ ดับเบิล ที อาร์ เอ แต่ว่าเฉพาะเรื่องช่วงนี้นะถ้ามีข้อมูลเกี่ยวเรื่องการส่วยอะไรพวกนี้
ค่ะ สวย
ส่งมาเลยครับผมขอพร้อมหลักฐานนะไม่ใช่คำเล่าอย่างเดียว
อ่าอ่าไม่รู้จะไปหาใครไม่รู้ใครเป็นพวกกับใคร
อืม
มาหาทนายประชาชน
มาหาทนายตั้ม
บ่อยๆครั้งในวงการตำรวจว่าถ้าหัวไม่ส่ายเนี่ยหางไม่กระดิกอันนี้เราหวังว่าหางจะไม่กระดิกเพราะกลัวแต่ถ้าหัวยังส่ายอยู่อ่ะมันก็มันก็ยังกวาดล้างไม่ได้นะคะ
ใช่
ในส่วนของหัวเนี่ยทนายตั้มคิดว่า ขุดลากถอนโคนได้เด็ดขาดไหมรอบนี้
อยู่ที่ความเห็นทางกฎหมายนะครับเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้เขามีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ค่ะ
นะครับซึ่ง ผมก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีส่วนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปสู้คดีในชั้นศาลนะครับเหมือนกับวันนี้ที่เขามีสิทธิ์มาฟ้องผมอะนะครับมันมีมูลมาเราก็ดำเนินคดีส่วนจะผิดหรือถูกเนี่ยศาลเท่านั้นเป็นผู้ตัดสิน
สัปดาห์หน้าจับตากันนะคะกับการงัดข้อยกต่อไประหว่างทนายตั้มที่เตรียมจะเปิดหลักฐานและพยานใหม่รวมถึงอีกฝ่ายจะมีข้อมูลอะไรที่มาหักล้างแต่ที่แน่ๆฝั่งของประชาชนทนายตั้มฝากเลยว่าถ้าใครมีหลักฐานการรีดไถจ่ายส่วยกับเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะกับตำรวจส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิรูปองค์กรตำรวจและยังหวังที่จะได้เห็นตำรวจทำผิดน้อยลงนี่คือทั้งหมดของตีข่าวเล่าความในสัปดาห์นี้นะคะกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะ